สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ หลังจากเนาะแม่เพ็ญทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางช่องไปแล้วนะคะ กับคลิปสรุปฮานอยเนาะคลิปนี้แม่เพ็ญก็กลับมาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางช่องคือเก่านะคะ ก็จะมานำเสนอหรือว่าจะพา เอฟ ซี ทั้งช่องมาสรุปเอาแนวทางเนาะลาวพัฒนาหรือว่าลาวคักๆเนาะของทุกๆสำนักแม่เพ็ญจะมาสรุปในคลิปเดียวนี้ให้เด้อนะคะ แม่เพ็ญก็ฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องกดไลค์กดแชร์ทุกๆคลิปให้แม่เพ็ญด้วยเนาะบ่ว่าจะเป็นแนวทางฮานอยหรือว่าลาวพัฒนาเนาะแล้วก็ รัฐบาลไทยด้วยเนาะ สิ่งใดที่แม่เพ็ญเฮ็ดผิดพลาดไปบ่ถูกบ่ต้องแม่เพ็ญก็ขอโทษไปเด้อนำ เอฟ ซี ทั้งช่องให้ตักเตือนมาเอาเนาะ บางเทื่อแม่เพ็ญก็เฮ็ดงานบกพร่องผิดแน่ถูกแน่หลงแน่ลืมแน่นะคะ อ่ะ เอฟ ซี ทั้งช่องมาเบิ่งค่ะ งวดที่แล้วผลแนวทางลาวพัฒนาเนาะส่วนของอ่า สี่สำนักแม่เพ็ญได้ลงคลิปให้ไปแล้วนะคะคลิปแรกค่ะเนาะเพราะว่าแม่เพ็ญทำคลิปไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วแม่เพ็ญก็เลยลงให้แต่เช้านะคะเมื่อ อ่าคลิปแรกค่ะจะเป็นของพ่อช่างคมเนาะอาจารย์ต่อยน้ำโชคแอดพารวยและแอดอ้อยมารวยพารวยด้วยเนาะ แอดมารวยแล้วก็แอดอ้อยพารวยเนาะลงกันที่ตรงนี้แหละค่ะที่เอิ้นชื่อนี่ค่ะ มาค่ะ เอฟ ซี มาเบิง เลขความฝันของตาปากน้ำโพเนาะ รัฐบาลไทยก็หลุดนะคะแล้วก็แต่ว่าเข้าฮานอยนะคะ เอฟ ซี ส่วนลาวพัฒนาก็หลุดเนาะ เลขฝันก็คือเลขฝันเนาะเพิ่นก็ให้มาเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ส่วนของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์นะคะ งวดที่แล้ว ให้มาวิ่งลูดสองกับศูนย์บอมานะคะบอเข่าค่ะลาวพัฒนา ส่วนเลขฝันเพิ่นก็บอเข่าเนาะ ส่วนของลุงโชคดี งวดที่แล้วก็ให้มาสี่กับสองก็หลุดนะคะบอเข่า สุดใจพารวยให้หกกับศูนย์ก็หลุดนะคะบอเข่าเนาะ ให้ฮอดให้แค่สองแปดเนาะเลขออกสามแปดนะคะ หนึ่งพัดมีหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดบ่มีหนึ่งห้าเนาะ เกือบแตกบนล่างนะคะคันถามว่ามีหนึ่งกับ สามเนาะ ส่วนของพ่อเกลียงให้วิ่งลูดเด่นมาสามตัว แต่ว่าเข้าแค่สองตัวนะคะ ก็คือสามกับห้าเนาะ สามมาล่างห้ามาบน แต่ว่าจับคู่เข้าชุดรองก็คือสามแปดล่างตรงๆค่ะของพ่อเกลียงนะคะ แม่ลิ้วให้สองกับสี่บอมานะคะ เขาฝากมาสามกับสี่มาที่สามล่างจับคู่บอเข่าเนาะ เซียนเชียงใหม่หกกับเจ็ดบอเข่า เซียนโคราชศูนย์กับสามมาที่สามล่างจับคู่บอเข่า เซียนอุดรสี่กับเก้าบอเข่า พหัส channel หนึ่งกับหกมาหนึ่งตัวเด่นมาบนบนเนาะให้หนึ่งแค่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเลขออกหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะคะนี่ค่ะ ถ้าเลขวินก็จะมาด้วยกันสามตัวบนเนาะ แปดห้าหนึ่งนะคะแปดห้าหนึ่งค่ะเนาะ ได้ผลงานของงวดที่แล้วแล้วมาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่สี่กันเลยค่ะ เจ้าแรกก็คือของพหัส channel วันนี้ให้มาแนวทางลาวคักคักวิ่งลูดเด่นเก้ารองสามจับคู่ชุดเน้นเก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าเจ็ด ชุดรองสามศูนย์ สามสี่ สามเจ็ดส่วนเลขวินมีสามสี่ศูนย์เจ็ดเก้านะคะ ส่วนงวดนี้วิ่งลูดเด่นเก้ารองสามจับคู่ชุดเน้นเก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าเจ็ด ชุดรองสามศูนย์ สามสี่ สามเจ็ดส่วนเลขวินเนาะสามสี่ศูนย์เจ็ดเก้างวดที่แล้วเลขวินมาสามตัวนะคะแปดห้าหนึ่งค่ะเนาะ ได้ของมหา channel แล้วมาเอาต่อของเซียนอุดร งวดนี้เซียนอุดรให้วิ่งลูดเด่นที่หนึ่งรองสามจับคู่หนึ่งสี่หนึ่งแปดสามสี่สามแปดเน้นหนึ่งแปดเม็ดเดียวชุดสามตัวสี่หนึ่งแปดเม็ดเดียวนะคะ ส่วนงวดที่แล้วสี่กับเก้าหลุดเนาะบ่มากค่ะ งวดนี้ให้เด่นหนึ่งรองสาม จับคู่หนึ่งสี่หนึ่งแปดเน้นหนึ่งแปดเม็ดเดียวเนาะสามสี่สามแปด ชุดสามตัวเน้นที่สี่หนึ่งแปดเม็ดเดียวนะคะของเซียนอุดร แคปหน้าจอค่ะของพหัส channel และเซียนอุดร ลาวพัฒนา โอเคนะคะ เอฟ ซี แคปหน้าจอได้แล้วไปต่อกันนะคะ มาต่อที่ลาวพัฒนาของเซียนโคราชนะคะ เอฟ ซี อ่ะ เซียนโคราชวันนี้วิ่งลูดเด่นสี่รองสามจับคู่สามห้าสามเก้าสี่ห้าสี่เก้าเนาะเน้นสี่เก้าเม็ดเดียวชุดสามตัวบนสามสี่เก้านะคะของเซียนโคราช ส่วนเมื่อวานนี้เออส่วนวันที่หนึ่งที่ผ่านมาให้วิ่งลูดเด่นศูนย์รองสามตัววิ่งตัวลูดมาตัวรองสามแต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะก่ายไปซ้ำบ่มีสามแปด ส่วนงวดนี้ให้วิ่งลูดเด่นที่สี่รองสาม จับคู่ให้สามห้าสามเก้าสี่ห้าสี่เก้าเน้นที่สี่เก้าเม็ดเดียวชุดสามตัวบนสามสี่เก้าเม็ดเดียวนะคะ ส่วนของเซียนเชียงใหม่งวดนี้วิ่งลูดเก้าเม็ดเดียวจับคู่เก้าหนึ่งหนึ่งสามสามเก้าเน้นที่เก้าหนึ่งเม็ดเดียวเนาะชุดสามตัวบนก็คือสามเก้าหนึ่งเม็ดเดียวนั่นเองนะคะ งวดที่แล้วหกกับเจ็ดลุดเนาะค่ะบ่เข้า งวดนี้ให้เก้ามาเม็ดเดียวจับคู่เก้าหนึ่งเก้าสาม เออเก้าหนึ่งหนึ่งสามสามเก้าเนาะเน้นหนึ่งเก้าเม็ดเดียวเก้าหนึ่งเม็ดเดียวชุดสามตัวบนก็คือสามหนึ่งเก้านะคะ อ่ะแคปหน้าจอเอาของเซียนเชียงใหม่และเซียนโคราชวันนี้กันก่อนเนาะ ได้แล้วเนาะไปต่อกันค่ะ เอฟ ซี มาต่อเอาลาวพัฒนาของพ่อเกลียงงวดนี้วิ่งลูดแปดกับเก้าเนาะจับคู่ชุดเน้นเก้าเจ็ดแปดเจ็ดสามหกสี่หกสามแปด ชุดรองสองแปดและหนึ่งแปดนะคะ ลาวพัฒนา ของพ่อเกลียงค่ะคิวอย่างน้องมันนี่ มันกินคิวๆอะ คิวคือไฟไหม้ แต่ว่าบ่มีหยังดอกเพราะว่าบ่ได้เปิดหยังทั้งหลังบ้านเนาะ อ่ะงวดที่แล้วพ่อให้วิ่งลูดเด่นสามตัวมาสองตัวก็คือมาสามล่างมาห้าบนเนาะจับคู่ให้เข้าชุดรองนะคะก็คือสามแปด ตรงตรงล่างนั่นเองนะคะ ส่วนงวดนี้ให้วิ่งลูดแปดกับเก้าบนล่างจับคู่ชุดเน้นเก้าเจ็ดแปดเจ็ดสามหกสี่หกและสามแปด ชุดรองสองแปดและหนึ่งแปดนะคะ ได้แล้วมาต่อที่ของแม่ลิ้ว งวดนี้แม่ให้วิ่งรูดสี่กับห้า เลขเด่นมีสี่ห้าแปดเก้าศูนย์หนึ่ง จับคู่ชุดเน้นสี่ห้าสี่แปดเก้าศูนย์แปดหนึ่งสี่หนึ่ง ชุดรองสี่ศูนย์เก้าอ่าสี่ศูนย์ห้าเก้าสี่เก้าและสี่สี่ มีชุดสามตัวมาฝากด้วยก็คือห้าแปดหนึ่งแปดสี่หนึ่ง อ่าแล้วก็ แปดเก้าศูนย์สี่สี่แปดเนาะ ของแม่ริ้ว งวดที่แล้วแม่ให้วิ่งรูดสี่กับสองหลุดเด้อจ้ะเนาะบ่มาค่ะ งวดนี้ให้สี่กับห้ามีเลขเด่นมี อ่า สี่ห้าแปดเก้าศูนย์หนึ่ง จับคู่ชุดเน้นสี่ห้าสี่แปดเก้าศูนย์แปดหนึ่งสี่หนึ่งชุดรองสี่ศูนย์ห้าเก้าสี่เก้าสี่สี่ ชุดสามตัวบนห้าแปดหนึ่งแปดสี่หนึ่งแปดเก้าศูนย์และสี่สี่แปดค่ะ เอฟ ซี ทั้งช่องแคปหน้าจอเอาของพ่อเกลียงกับแม่ลิ้วกันต่อเลย ลาวพัฒนาวันนี้นะคะ อ่ะ แคปหน้าจอได้แล้วไปต่อกันนะคะ เอฟ ซี ต่อที่ลาวพัฒนาตาปากน้ำโพ วันนี้ตาให้วิ่งรูดสองกับห้า จับคู่ชุดสามตัวบนสี่สองเจ็ดชุดสองตัวสี่สองสี่เจ็ดสองเจ็ด สองหกสองเก้าห้าหกและห้าเก้านะคะ อันใบเก้าของตาไปใส่น้อแบบนี้ สงสัยกำแพงเอาไปเล่นให้แน่นอนเลยหาบ่เห็นแล้ว เนาะ อ๋อลืมงวดที่แล้วตาบ่ได้ให้เนาะเพิ่นบ่สำบายค่ะแม่เพ็ญขอโทษลืมเนาะค่ะเพิ่นบ่ได้ลงให้เนาะงวดที่แล้วของตาบ่ได้ลงให้เนาะตาบ่สำบายค่ะ งวดนี้ตาให้มาแล้ววิ่งรูดสองกับห้า จับคู่ชุดสามตัวบนสี่สองเจ็ดชุดสองตัวสี่สองสี่เจ็ดสองเจ็ดสองหกสองเก้าห้าหกและห้าเก้านะคะ ได้แล้วก็ไปต่อค่ะ มาต่อของเขาฝากมากันเลย วันนี้วิ่งลูดบนล่างสองกับสาม จับคู่ชุดสามตัวบนก็คือสอง สาม เจ็ด สี่ สาม สอง ชุดสองตัวมีสอง หก สาม หก สอง เจ็ด และสาม เจ็ดเนาะ งวดที่แล้ว ของเขาฝากมาให้วิ่งลูดสามกับสี่วิ่งลูดมาที่สามแต่ว่าจับคู่บ่เข้าส่วนงวดนี้ให้สองกับสามเนาะ จับคู่ชุดสามตัวสอง สาม เจ็ด และสี่ สาม สอง ส่วนชุดสองตัวมีสอง หก สอง เจ็ด สาม หก สาม เจ็ดเด้อจะเอาแคปหน้าจอค่ะ ลาวพัฒนาของตาปากน้ำโพ และเขาฝากมาเนาะ อ่ะไปต่อค่ะ เอฟ ซี มาเอาของสุดใจพารวยกันก่อนเนาะนี่ค่ะ สุดใจพารวยให้มาวิ่งลูดลาวพัฒนา เด่นหกรองเก้าค่ะงวดนี้เลขวินมีเก้าศูนย์หนึ่งแปดหกสองจับคู่เก้าแปดเก้าหกเก้าสองศูนย์แปดศูนย์หกศูนย์สองหนึ่งแปดหนึ่งหกหนึ่งสองงวดนี้เน้นให้ศูนย์หกและหนึ่งหกเด้อจากที่วงกลมให้เนาะส่วนชุดสามตัวบนเก้าศูนย์หก ลองมาก็คือสองหนึ่งหกนะคะ ส่วนงวดที่แล้วเนาะจับคู่ชุยไปอันละแต้มนะคะนี่ค่ะ หนึ่งหกเลขออกหนึ่งห้าห้าหนึ่งบนสองแปดเลขออกสามแปดนะคะเสียดายเนาะ งวดนี้ก็เลยให้วิ่งลูดเด่นหกรองเก้าเหมือนเดิมนะคะ ก็จับคู่เลขวินเออมีเลขวินมาฝากก็คือเก้าศูนย์หนึ่งแปดหกสองจับคู่ให้มีเก้าแปดเก้าหกเก้าสองศูนย์แปดศูนย์หกศูนย์สอง หนึ่งแปดหนึ่งหกและหนึ่งสองเน้นที่ศูนย์หกและหนึ่งหกนะคะ เอฟ ซี ส่วนชุดสามตัวเน้นที่เก้าศูนย์หกลองมาก็คือสองหนึ่งหกนั่นเองค่ะ ไปต่อของลุงโชคดีกันเลย งวดนี้ลุงโชคดีให้วิ่งลูดเด่นที่สามรองสี่นะคะเลขในตารางเนาะ มีเก้าศูนย์หนึ่งสามสี่หกเจ็ดเนาะตัวที่ดอกจันให้จะเป็น เอ่อจะเป็นเลขตัวเน้นนะคะ เนาะเลือกจับคู่เอาเอง งวดนี้ลุงโชคดีจับคู่ให้หกศูนย์เก้าสามศูนย์สามหกหนึ่งหกเก้าหกสามและศูนย์สี่ เน้นให้หกศูนย์เก้าสามศูนย์สามหกเก้าและหกสาม ส่วนชุดกันมีเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหนึ่งและเก้าสี่ หลักร้อยมีศูนย์หนึ่งสามเก้า ส่วนชุดสามตัวบน หนึ่งเก้าสามศูนย์หกสามศูนย์เก้าสาม ศูนย์ศูนย์สาม ชุดสี่ตัวมีหกหนึ่งเก้าสามแล้วก็หกศูนย์เก้าสาม เน้นชุดสามตัวสองคู่เนาะค่ะก็คือศูนย์หกสามแล้วก็ศูนย์เก้าสาม หลักร้อยเน้นศูนย์กับหนึ่งนะคะ ส่วนงวดที่แล้วลุงให้มาสี่กับสองหลุดนะคะตัววิ่งตัวลูดบ่เข่าเนาะ งวดนี้เอาใหม่แก้มือใหม่เนาะค่ะ เอฟ ซี ลุงให้วิ่งลูดที่เด่นที่สามรองสี่ ก็จะจับคู่หกศูนย์เก้าสามศูนย์สามหกหนึ่งหกเก้าหกสามศูนย์สี่ ชุดกันเจ็ดสามเจ็ดสี่ เออเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหนึ่งและเก้าสี่ ชุดสองตัวเน้นห้าคู่ก็คือหกศูนย์เก้าสามศูนย์สามหกเก้าและหกสาม หลักร้อยมีศูนย์หนึ่งสามเก้าเน้นสองตัวเนาะหลักร้อยเน้นที่ศูนย์กับหนึ่ง เน้นสุดๆก็จะเป็นหนึ่งนะคะเออเน้นเน้นสุดๆก็จะเป็นศูนย์นะคะ เอฟ ซี เพราะว่าเพิ่นเน้นชุดสามตัวที่ศูนย์หกสามและศูนย์เก้าสามเนาะ รองมาก็เป็นหนึ่งเก้าสามแล้วก็ศูนย์ศูนย์สามนั่นเอง ชุดสี่ตัวก็คือหกหนึ่งเก้าสามและ หกศูนย์เก้าสามค่ะ อ่ะ เอฟ ซี ทั้งช่องแคปหน้าจอเอาของสุดใจพารวยแล้วก็ ลุงโชคดีงวดนี้กันเลย คลิปนี้แม่เพ่นก็ได้แนวทางมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งช่องแล้วเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกันแล้วกันนะคะแม่เพ่นก็ขอกราบขอบพระคุณทั้งผู้ให้และผู้รับเนาะเช่นทุกๆเซียนทุกอาจารย์ แล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง จะเดินทางไปทางใดก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อจ้ะโชคโชคมันมันกันทุกท่านทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ